สวัสดียามเช้าๆครับผมพี่น้อง พามายามบั้งลันครับ ใส่ไว้ สิบเอ็ดหลังเนาะ คือเก่าแล้วครับพี่น้องใส่ไว้สิบเอ็ดหลัง โอ้บรรยากาศดีเลยมื้อเช้านี้ แต่ว่าน้ำจักสิท่วมบ่เด้อ ใส่ไว้สานี่สองหลังครับ นี่ครับ หลังหนึ่ง เดี๋ยวไปยามหลังนั้นมาก่อน โอ้เป็นแต่ใส่เบ็ดปลาดิ ตอนนี้ <coughs> ใช่ละใส่เวลาวางเลยละ โอ้นี่ เหยื่อเป็นหอย กับขี้กระเดือนพี่น้อง เอ้ามีโตอยู่ ดิ้นคุลุงคุลุงอยู่นี่ มีโตมีโต แน่ โอ้หลังแรกก็แหกมัน <coughs> หลังแรกก็แหกมันแล้วพี่น้อง เบื้องหลังที่สองเอาไปเทอยู่รถพุ่นละ อยู่บ้านนี่นี่ครับนี่ ที่ตีนบ้านนี่แหละ นี่นะครับบัตร บัตรบ้านผมเลยพี่น้อง <laughs> ขี่ออกมานี่ ขี่นำทางออกมานี่ แล้วก็พุ่นละครับ ไปเรื่อยๆพุ่นละบัดนี้ เอ้าเบื้องหลังนี้ดู มีบ่ อ๋อหลังนี้หลังหน่อยนะพี่น้อง โอ้โห เป็นมิดๆ โอ้ยหลังหน่อยบ่เขาครับ โอ้ บ่มี หลังหน่อยบ่เขา เอาไปว่ากันอยู่รถพุ่นเลยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า เอาเบิ่งพี่น้องตัวนี้ เป็นไงบ่ โอ้ ซ้ำขี้กระเดือนนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดดอก พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮา เดี๋ยว เอา หอดแล้วครับสาเนี่ย ใส่ไปสองหลังคือเก่า ส่วนมากผมจะใส่ไปสาละสองหลัง อันนี้มัน มันถือยังกินบ่ครับนี่ ถือง่วงถือกล้วยมากินบ่นี่ ให้เป็นมุนๆอยู่ ว่าสิเป็นหมูป่ากับบ่มีดอกก็อันอยู่บ้านคน <laughs> ว่าสิเป็นหมูป่ากับบ่คือเด้พี่น้อง มันอยู่บ้านคน ใส่แล้วผมใส่ไปใส่แล้ว เดี๋ยวบูป่าแล้วครับบัดนี้ นี่ครับลังหนึ่ง เดี๋ยวไปยามลังในมาก่อนพี่น้อง น้ำเครื่องเคียง มันเน่าเบิดเด้ครับมันจังซี่ แช่น้ำจังซี่เน่าเบิดแหละ อ๋อมันบ่ เมื่อนั้นใส่ฟังทั้งพุ่น เขาทั้งสองหลัง มื้อนี้ ขึ้นมาใส่ทั้งผีครับ คือบ่มีน้อง ทางนี้บ่มี มื้อนั้น คลิปที่แล้วใส่ฟังทั้งพุ่นได้พี่น้องสองสองหลัง คลิปนี้ข้ามมาฟังทั้งพี่ บ่มีตัว ฮะเหลืออีกหลังนึง โอ้ โหพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้พี่น้อง พี่น้องเห็นอันใดบ้าง เห็นห้างมันบ่ <coughs> บินออกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นี่ครับ มีใครอยู่ดิมีใครอยู่ดิพี่น้อง ห้างนกไก่หน้าครับ ห้างนกไก่หน้าครับพี่น้อง <laughs> มีใครอยู่สามสี่หน่วยอยู่ อ๋อบ่กวนหรอกครับ ไปก่อน เฮ็ดอยู่นี่ซุปีเด้ นกไก่หน้า ปีกายก็มาเฮ็ดครับพี่น้องเฮ็ดอยู่นี่แหละ โอ้ เลิกแฮง อ๋อข้างหลังนี้มีบ่ โอ้สีเบาๆ อืมมีเสือพี่น้อง <laughs> ไปไปเท่ครับ พ้อกันอยู่รถพุ่นละครับพี่น้อง มีตัวหนึ่ง โอ้ ตัวบ่ใหญ่ดอก <coughs> มันก็มัดแน่น ตัวบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง ซ้ำๆกันนี่ละมั้ง อืม อืม นะ ออกไหม โอ้ ใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่ครับ สี่หลังได้หกก็ได้สองตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ขี้ไล่ ขนาดเป็นฤดูของมันนี่แต่ว่าก็มาใส่แต่สาเก่าอยู่นะพี่น้องนี่ โอ้เท่าๆ พอกำลังพอดีต้ม ไปครับผม ต่อไป โอ้ แดดออกแล้วพี่น้อง หกโมงกว่าๆ หลังนี้ใส่ไปข้างทางครับ ใส่ไปสานี่หลังเดียว โอ้ นกเป็ด นกเป็ดบินขึ้นพี่น้อง นกเป็ดบินขึ้นมื้อนึงนี่ พุ่นละ หลังนั้นพุ่นละ โอ้ นกเป็ดบินขึ้น พุ่นเนาะ แต่ผมแลงๆ มันมีฮูอยู่พี่น้อง มองแลงๆ มีฮูอยู่ ที่เขาบ่ทันละ เอามีตัวละพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ที่ซ้ำๆ กันแล้ว โอ้ ปลาไหลรุ่นๆ กัน ปลาไหลรุ่นๆ กันนี่นะพี่น้อง เสียงนกไก่นา เสียงนกไก่นาครับพี่น้อง โอ้ รุ่นเดียวกันเบิดว่าปลาไหลนี่ สาใดก็ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> พี่น้อง ตัวใหญ่เป็นได้เบิด เอ้า บวกมาอีกแต้มหนึ่ง ไปกันยาวๆ พี่น้อง เหลืออีกหลายหลังอยู่ ห้าหกหลังพุ้นละ บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ แดดออกแล้วพี่น้อง นกไก่นาฮ้องนี่ครับ ป่าอ้อย โอ้หกโมง แดดจังเลยกระดอกกระเดียดพี่น้องพุ่นน่ะ <coughs> แดดปันสิบ่ตกอีกดิ เอาใส่ไปสายเจ้าของครับสองหลังเนี่ย สากับโหหกดอกพี่น้อง บ่ได้ค่อยลงมา บ่ค่อยได้มา สาอัน อีเคยนี่แหละ <laughs> สามัน สาเก่งสามันสา สองหลัง ยังหกเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดนี่ให้ว่า นั่นครับผมไก่ไก่ผมนี่พี่น้อง ไก่ปลาครับ เพราะว่ามันสิออกมาผิดละปลาไหล มันสิออกมาแถวผิดละไก่ เลยใส่ออกมาข้างนอกผิดละครับบ่ได้ใส่ข้างในเลย ใส่ออกมาฟังเทิงผิดละฟังที่มันบก ที่มันแห้ง นะครับผมไก่ <laughs> ไก่ปลาครับผมผมเลี้ยงไก่ปลา ไก่ปลาไก่แจ้ เนาะเบื้องหลังนี่ดู เป็นไงพี่น้อง มันสิขึ้นมาพี่อีหลีบ่ปลาไหล มันสิอยู่ข้างลุ่มพุ่น ขึ้นมาพี่มันสิอยู่ลุ่ม อ๋อ เอาขึ้นมาพี่อีหลีตัวละ โอ้ มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว มันบ่อยู่ลุ่มพุ่นบ่ อะไร เออแปลก ขึ้นมาหากินบ่พี่น้อง อาจจะแม่นแล้วครับ เพราะว่าเบื้องนี้มันน้ำ น้ำมีตลอดทุกปีบ่ขาด แต่ค่านี่ขึ้นไปแห้ง เพราะทางนี้มันเป็นโน่นครับ แต่มันก็จะขึ้นมาหากินแล้วครับพี่น้องเอาเบื้องหลังนี้ดูป่ะนี่ <coughs> เป็นไง อยู่เลาะหิมนี่บ่ อยู่เลาะหิมนี่อยู่บ่พี่น้อง ไม่เป็นสีมิดๆอ๋อปลาไหลขึ้นเทิง <coughs> อ๋อ เนี่ยมาหลังนึงก็ยังดีพี่น้อง ไปฮะไปเที่ยวอยู่รถพุ่นแหละครับ อ๋อ ปลาไหลขึ้นเทิงปลาไหลบ่อยู่ข้างลุ่มครับ ผมว่ามันสิอยู่ข้างลุ่ม แต่บางเทิงครัวใส่ไปซื่อดิ หลังนี้พี่น้อง ส่งสีสีตัวใหญ่อยู่ดิ มันตัวซ้ำกันเบิดดิปลาไหลนี่ โอ้ซาใดก็ซ้ำกันเบิดเด้อพี่น้องมัน <coughs> เอาแต่ว่าก็ใหญ่กว่าเก่าอยู่ ใหญ่กว่าซุ่มเดียอยู่ นี่ครับปลาไหลเฮา ว้าว นี่เขาย้อนแสง นี่ครับนี่นี่ เอาเหลืออีก จักหลังวะ สองสี่หก สองสี่หกเจ็ด เจ็ดใส่สิบห้าใส่สิบเอ็ดหลังพี่น้อง เลขสี่หลัง ไปครับ บุ้ย ก็ได้อยู่ได้อยากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็ได้ บ่ได้ใส่เบ็ดใส่ก้างมันเพิ่นดอก เบ็ดก็เราไว้แล้วล่ะพี่น้องบ่มีเวลาไปใส่อยู่ เบ็ดผมก็เราไว้แล้วแหละ แต่บ่มีเวลาไปใส่ เดี๋ยวเวลาได้ไปใส่พี่น้องอยากน้ำลูกน้ำเต้าโอ้ ไปครับ มาครับพี่น้อง สายที่สองเฮาอยู่นี่แหละ ดับรถมาผมมันผมผมมันมีห้างนกเป็ดอยู่นี่ครับผมพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิอยู่บ่เนาะตอนเช้า ผมถ่ายเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่ง ห้างนกเป็ด มันเห็ดอยู่ทางต้นไม้เด้พี่น้อง เห็นมันอยู่วางนี่แหละ มันดำอุ้มพุ่มนี่ นี่นี่นี่ว่างนี่แหละ นะครับอย่ามองแล้วเนาะ ครับผมพี่น้อง <laughs> ไปครับทำสู้เบิ้ง สองหลังอยู่นี่ หื มันบ่มีเวลาวังเมียมีลูกเขาเด้อ เออ เดี๋ยวไปยามข้างในหลังในก่อน สิเล่นอีกคือเก่าหั่นล่ะ ลูกใหญ่ก่อน เอาพี่น้องมีบ่ล่ะ มิดซีรี หลังนี้เฝ้าพี่น้อง เบื้องหลังดุบบัด บ่เคยมาใส่เถื่อดิ แถวนี้ ลองมาเบิ่ง เอ๋อเบื้องหลังให้ดูพี่น้อง โอ้ แปลกทินบ้าง นั่น มีแล้วพี่น้องมีแล้ว <laughs> คุลุงคุลุงอยู่
เขียดอีโมเด้อ
ฮะ เขียดอีโมก็ใส่คือกันว่าหั่น เอาเทใส่เบิ่งพี่น้อง ไปครับ โอ้เขาลังเดียว เขาหลังเดียว บ่เขาซอกหลังพี่น้อง คุลุงคุลุงอยู่ จวดนั่น โอ้ตัวสีไข่อยู่ รุ่นเดียวกันเบิดปลาไหล
ปลา ตัว
ไอ้พี่น้อง นี่ครับผม อย่าตัวมึงนึงเนี่ย มือ นี่ ขอท่าไปยังเนี่ย โอ้น่ะ เอาเหลือสองหลังสุดท้ายพี่น้อง อยู่พุ่นละตีนบ้านพุ่นละครับพูน ขี่ของเพลงพี่ ไปครับ บรรยากาศมาฝากพี่น้อง บรรยากาศตีนบ้าน งามๆยามมื้อเช้าครับผมแดดเท่าออกแล้วพี่น้องช่วงครึมๆมาอีกแล้ว มันสิตกอีกบ่เนาะฝนบาดเนี่ย ไปนำทางหมดแล้วครับผมพูดที่ตีนบ้านหมดแล้วครับ สองหลังสุดท้ายเฮา สะ มัน <laughs> ใส่ตลอดครับสานั่น มื้อนั้นอีพี่บางนึงก็มาใส่ได้พี่น้อง คลิปบางนึงเนี่ย หมดแล้วครับผมพี่น้อง สองหลัง สองหลังพี่น้อง จะพี่มีตัวบ่บุเลยครับเพราะว่า แต่ผมมาใส่ คลิปบางนึงก็ได้อยู่ เอาเข้าไปข้างในก่อนพี่น้อง ที่ตีนบ้านนะครับ นี่ครับไม่คัดไว้อย่างดีหมดละ ปึ๊บ โอ้ มาเด้อปู กบโดดลง มิดซีรีส์เถอะพี่น้อง โอ้บ่มิดบ่มิดมีอยู่มีอยู่ มีอยู่ครับมีอยู่ โอ้ หมุนยากครับ ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องโอ้ที่รุ่นเดียวกันเบิดบ่ปลาไหลนี่ อันนี้ก่อน เบิ่งบังนี่บัดนี้ ใส่ใกล้ๆกันนึงดิ คลิปวันหนึ่งผมใส่ทั้งนั้นครับใส่ทั้งนั้น คลิปนี้มาใส่ทั้งนี้หมุนใส่ทั้งนี้ อ๋อนี่บ่พี่น้อง โอ้พี่น้อง คุลุงคุลุงอยู่ ป้าโถน้ำจนเทบ่ออกไหม โอ้มามันอยู่ตีนบ้านนี่บ่พี่น้อง เอาเอาเอา ไปเทอยู่รถครับไปเทอยู่รถ โอ้ มามันอยู่ตีนบ้านนี่บ่พี่น้อง บางแง่จนเทบ่ออกครับ ผมเบิ่งบังหน่อยก่อนพี่น้อง บังหน่อยพี่น้อง โทรศัพท์ <coughs> โทรศัพท์ตัดครับวันนึงนี่คลิป มันยาวโพดไฟบ่พอครับผม เรานึงนี่เขาซี่ตัวพี่น้องอู้เสียดายแฮงจักพี่น้องสิเห็นบ่เด้อผมสิไปย้อนมึงคลิปกัน มันตัดแต่ยามใดผมก็บ่ฮู้ครับผมพี่น้อง สี่ตัวแล้วครับผมนึงนี่ โอ้สุดยอดเลยครับผมพี่น้องปลาไหลโลไปให้เก่าแล้วครับ โอ้แจ๋วครับเอาคลิปนี้ผมขอฝากไว้ตรงนี้แหละพี่น้องโอ้คลิปตัด ตัดแต่ย่ำเลยเนาะบัดนี้ ไปครับผม กลับบ้านครับ